ม่วนอกม่วนใจ มาแอ่วปี๋ใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้า
ค่ะก็อยากจะถามว่า songkran chiangmai ในปีนี้ค่ะ มีความสัมพันธ์กับประเพณี chiangmai ยังไงบ้างคะ
เป็นประเวณีปีใหม่เมืองล้านนาที่เราสืบทอดกันมาหลายร้อยปี ก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดทุกคนอยู่ สืบทอดก็คือทุกกิจกรรมที่เราเคยทำเนี่ยเราก็จะเอามาจัดเพื่อให้ทุกคนได้รักษาสิ่งดีงามไว้ แล้วก็ปีนี้ขยายเวลาเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลย แต่ไม่ได้เริ่มด้วยการสาดน้ำนะ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มด้วยการพาคนเข้าวัดทำในเรื่องของวัฒนธรรม มีสตอรี่มีเรื่องเล่า แล้วก็ไปเน้นเรื่องเล่นน้ำกันในช่วงเวลากลางเดือนเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะมากมายเนี่ยเรามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจ ฝ่ายปกครอง เทศกิจ และก็มีน้องๆทหารเนี่ยทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบคอยหาข่าวสอดส่องดูแลในเรื่องที่อาจไม่ดีเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นที่ chiangmai ครับ เราจะกระจายคนไปในทั่วทุกจุดที่มีคนชุมนุมเยอะๆครับ
แล้วจุดไฮไลท์ในการเล่น songkran ปีนี้คือที่ไหนเหรอคะ
จุดไฮไลท์เนี่ยที่ทุกคนอยากมาก็คือรอบคูเมืองสี่ด้านเนี่ยก็เป็นเป็นจุดที่เล่นน้ำกันเล่นกันเต็มที่เลย
เจ้าเฮามีประเพณีสืบสานจะได้พร้อมเจ้า
สืบสานทั้งในเรื่องของการไหว้พระเป็นมงคลเขาก็จะบอกว่าไหว้พระวัดไหนมีความหมายอย่างไรสำหรับชีวิตที่จะเริ่มต้นปีใหม่ก็อะไรไม่ดีก็ผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยดีๆเนี่ยเราจะนำเรื่องเล่าต่างๆเหล่านี้มาให้ทุกคนได้สัมผัสได้เลือกไปในแต่ละวัด
แล้วสุดท้ายขอถามว่าเป็นเชิญชวนแบบเป็นคนที่มาคนต่างชาติที่มาเที่ยว chiangmai ช่วงน้ำ songkran
ชาวต่างชาติทุกท่านที่ตั้งใจมา chiangmai อยู่แล้วมาเลยครับ chiangmai ยินดีต้อนรับเดินทางสะดวกที่อยู่ที่กินในต่างๆอาหารนานาชาติพร้อมที่จะให้บริการและก็คน chiangmai ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคนด้วยความรักด้วยรอยยิ้มยิ้มแบบล้านนายิ้มแบบ chiangmai ให้ท่านประทับใจกลับไปครับ
しがつは chiangmai にて行われる songkran イベントにぜひ皆さん遊びに来てください。
为了在泰国推广泼水节传统，欢迎大家来参加二零二四年的ประเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่月月序活动。
สวัสดีเจ้า ขอเจิญจวนกู้คนมาแอ่วปี๋ใหม่เมืองเจียงใหม่เน้อเจ้า ฮับฮองว่าม่วนแต๊ๆเจ้า
We invite you to the Songkran tradition at Chiang Mai, Thailand. Welcome with love.
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าสวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆ มาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็มาสืบสานประเพณีไปด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองดีๆ ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นี้นะคะ บ๊ายบาย
สงกรานต์ที่สนุกและประทับใจที่สุดอยู่ที่เชียงใหม่ครับ มาเที่ยวสงกรานต์ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ด้วยกันนะครับ
สาดน้ำกันแหงปะแป้งหน้าตา
สาดน้ำกันแหง ปะแป้งหน้าตา
บ่ใจจาวล้านนาเนอเจ้า
ปะใจเจ้าล้านนานะครับ